ห้า ข้อต้องรู้ของแม่ค้าออนไลน์ก่อนซื้อประกันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ถ้าเราออกจากบ้านแล้วแล้วเราไม่ได้กลับมาใครบ้างที่จะเดือดร้อน ถ้าเกิดว่าเขายังต้องพึ่งพารายได้จากเรา ถ้าว่ามีกี่คนเราก็จะต้องดูนะคะ แล้วก็จัดสรรค่ะ อันนี้คือเรียกว่าทุนประกันชีวิตนะคะ ข้อที่สองค่ะ ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่ะ เกิดเจ็บป่วยขึ้นมาค่ะ เราสามารถเบิกได้ที่ไหนไหม มีสวัสดิการอะไรบ้าง ถ้าไม่มีค่ะ ประกันสุขภาพช่วยคุณได้นะคะข้อที่สามค่ะ ในเรื่องของโรคร้ายค่ะ ลองดูค่ะว่าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพ่อแม่เราค่ะ มีใครเป็นมะเร็ง เบาหวาน หัวใจ ความดันบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามี อันนี้ก็คือมีโอกาสเสี่ยงจากพันธุกรรมลงมาได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ เรามีเตรียมไว้หรือยัง เพราะว่าอุบัติเหตุนะคะ มันเกิดได้โดยที่เราไม่ได้คาดคิดเลยนะคะ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วนั่นก็คือค่าใช้จ่ายและรายได้ที่หายไปค่ะข้อที่ห้าค่ะ ในเรื่องของเงินชดเชยรายได้ค่ะ ในกรณีที่เราเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วจะต้องนอนโรงพยาบาลหรือไม่สามารถทำงานได้นะคะ ตรงนี้มีเตรียมไว้หรือยัง เพราะถ้าเราไม่มีนะคะ กรณีที่เราทำไม่ได้รายได้เราก็จะหดหายในขณะที่ค่าใช้จ่ายยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็คือ ห้า สิ่งนะคะของแม่ค้าออนไลน์ที่ควรจะรู้ก่อนที่จะซื้อประกันค่ะ